เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับสะใจกันสุดๆกับเกมนี้ครับที่ทีมชาติไทยของเรานั้นล้มฟิลิปปินส์ได้สำเร็จแซงชนะแบบทารุณกันเลยทีเดียวครับจากที่ตามอยู่2-0 เซตแต่ว่าพลิกกลับมาชนะ3-2 เซตถึงแม้ว่าช่วง2เซตแรกนั้นฟิลิปปินส์จะออกนำเราตบทารุณยับยับเลยครับขึ้นนำเรา2-0 เซตแต่ว่าสุดท้ายไทยของเรามีแรงฮึดโค้ชปาร์คแก้เกมบวกกับอมรเทพเนี่ยยังเป็นตัวหลัก key player สำคัญอยู่ซึ่งก็ทุบแบบจัดหนักจัดเต็มคนเดียวจุกๆมากกว่า 20 คะแนนโดยเรามาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของไทยเรากันก่อนนะครับก็เรียกว่าโค้ชปาร์คยังใช้ชุดผู้เล่นเดิมนะตัวเซตก็เป็นบุญญาฤทธิ์ยังมีหัวเสาอย่างอนุรักษ์กฤษดาอมรเทพชัยวัฒน์และก็ทูปประดิษฐ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นชุดเดิมที่ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับคือแมตช์ไหนที่เราเจอเกมมันสูสีเนี่ยโค้ชปาร์คจะไม่ค่อยเปลี่ยนผู้เล่นตัวหลักนะครับเนื่องจากกลัวว่าโซนและก็แนวรับของเรามันจะเสียเกมนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีการเปลี่ยนนะอย่างเซต1เซต2ที่ฟิลิปปินส์ชนะเราไปได้เนี่ยเราก็มีการ rotation ผู้เล่นหลายคนเลย สำหรับเซตที่1ครับต้องบอกว่ารูปเกมนั้นฟิลิปปินส์เขามาดีมากนะครับทุบแบบยับยับเลยสำหรับเซตที่1ครับต้องบอกได้เลยว่าฟิลิปปินส์นั้นเขารูปเกมมาดีมาแบบเหนือความคาดหมายนะครับเจอกันในเลกแรกเนี่ยเป็นไทยเราที่ชนะไปแบบสบายๆก็คือชนะไป3-0 เซตแล้วแต้มสกอร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะห่างด้วยซึ่งเกมนั้นผู้เล่นนำแต้มสูงสุดของไทยเราครับก็เป็นอมรเทพที่ทำไป20แล้วก็กฤษดาอีกทำไปอีก20แต่ว่าเกมนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ครับแต่ว่าเกมนี้ไม่เหมือนเดิมครับปรากฏว่าฝั่งของฟิลิปปินส์เขามาดีมากมีผู้เล่นหลายต่อหลายคนเลยที่สร้างความโดดเด่นสร้างความตกตะลึงทั้งทากุยโบรอสครับที่ตบดีตีดีรวมถึงรามิเรสที่สอยแต่ละจังหวะเนี่ยบล็อกของเราแตกบล็อกของเราตามไม่ทันประกอบกับเกม defense ของฟิลิปปินส์เขามาดีมากบวกกับบอลแรกที่รับบอลแรกเนียนและก็เลือกเล่นกับหน้าบล็อกไทยเราเลยนะครับเรียกว่ารอไม่อยู่นะสำหรับเซตที่1ก็แพ้ไป 18-25 ถึงแม้ว่าเราจะเอาไม่ค่อยอยู่แต่อมรเทพเองก็ยังโชว์ทีเด็ดที่ขาดนะครับเซตแรกเนี่ยอาจจะพึ่งอมรเทพมากไปหน่อยก็เลยทำให้ฟิลิปปินส์เขา ดักและก็จับทางได้ดีซึ่งแข่งขันกันไปเพียงแค่26 นาทีเท่านั้นกับเซตที่1ส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ก็เริ่มต้นมาด้วยการฟิลิปปินส์เนี่ยทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันคือฟิลิปปินส์เขามีทีเด็ดในเรื่องของการโจมตีที่มีความเด็ดขาดมากๆซึ่งก็ยังมีในเรื่องของเกม defense นะครับเขามีตัวผู้เล่นหลากหลาย key player หลากหลาย2เซตแรกเนี่ยจะเห็นความต่างชัดเจนเลยถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะก็จะเห็นชัดเลยครับว่าโอ้โหแต่ละช็อตแต่ละจังหวะที่ฟิลิปปินส์ขึ้นตีมันดุมัน เด็ดขาดกว่าเราเยอะมากส่วนเรายังตั้งเกมตั้งโซนกันไม่ได้สำหรับ2เซตแรกนะครับดูรูปเกมแล้วไม่น่ายันมาถึง5เซตด้วยซ้ำแต่สุดท้ายครับด้วยวิธีการเล่นหลายต่อหลายช็อตหลายต่อหลายจังหวะเนี่ยเราก็เหมือนมีความมั่นใจมีแรงฮึดมากขึ้นกับเซตที่2นะก็พยายามไล่แต้มมาพยายามหาจังหวะพยายามหาช่องตีซึ่งถามว่าเรามีไหมมันก็มีแหละครับส่วนใหญ่ก็เป็นอมรเทพนี่แหละแต่อมรเทพช่วง2เซตแรกอย่างที่ผมบอกเลยคือโดนฟิลิปปินส์เนี่ยดักจับทางไว้หมดเนื่องจากเกมรุกของเรายังขาดความหลากหลายอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็ยกให้กับอมรเทพพอยกย้ำเข้าที่เดิมเนี่ยกลายเป็นว่าแนวรับโซนบล็อกของฟิลิปปินส์เขาก็วิ่งมาดักทางแบบเกินความคาดหมายนะครับการขึ้นบล็อกของเขาก็จะขึ้นแบบสลับกันขึ้นนะตัวแรกขึ้นก่อนแล้วตัว2ก็ขึ้นตามซึ่งเซต2เราแพ้ไปแบบน่าเสียดายนะครับและก็ในเซตที่3นั้นเรียกว่าไทยของเรามีแรงฮึดไม่รู้ว่าโค้ชปาร์คไปแก้เกมยังไงนะแต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมแต่จะมี key player หลายคนที่โดดเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับทั้งชัยวัฒน์ทั้งทูปประดิษฐ์ที่มาช่วย support การโจมตีของอมรเทพทำให้อมรเทพนั้นได้พักบ้างนะครับรวมถึงบอลเดลอย่างเกษดาเนี่ยก็มีสอดแทรกขึ้นมาบางจังหวะที่สำคัญด้วยซึ่งในเซตนี้เนี่ยเรียกว่าช่วงต้นเกมต้นเซตก็ดูออกเลยครับว่าฟิลิปปินส์นะเริ่มที่จะหมดทางตีเหมือนกันครับหลายๆช็อตหลายๆจังหวะดูแล้วไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่และสีหน้าท่าทางก็เหมือนจะลดความมั่นใจไปเยอะเลยหลังจากที่ทำแต้มกับเราไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการตีหัวเสาตีมาเราก็มีเกม defense ลูกเสิร์ฟตีมาเราก็รับบอลแรกดีรับบอลแรกอยู่ทำให้ในช่วงเซตที่3ครับแต้มของเราออกนำก่อนทิ้งห่างไปเลยในแต้มที่9ของการแข่งขันครับพอได้9ปั๊บแต้ม10มาแต้ม11มา12มาจนถึง14 15 16 17เนี่ยเราก็ออกนำฟิลิปปินส์ถึง8คะแนนด้วยกันแม่ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าอมรเทพจัดหนักจัดเต็มครับตีคู่มากับทูปประดิษฐ์จังหวะตีแต่ละช็อตเนี่ยฟิลิปปินส์ defense แทบไม่ได้เลยต้องบอกว่า defense ไม่ได้เลยนะครับพอบอลแรกเราเข้าเนี่ยแล้วเกมเสิร์ฟฟิลิปปินส์ไม่กล้าเสิร์ฟหนักไม่กล้าเสิร์ฟแรงด้วยมันทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจและก็มีความฮึกเหิมมากยิ่งขึ้น confidence มาเต็ม 100% แล้วจังหวะ attack โจมตีช็อตแรกเนี่ยมันก็ได้แต้มเลยนะครับไม่ได้แรลลี่กันนานนะวอลเลย์บอลชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็แต้มแรลลี่กันไม่ถึง 3-4 แต้มด้วยซ้ำก็ตบหนักตบแรงกันทั้งนั้นโดยผู้เล่นที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็เป็นอมรเทพนะครับตีดีมากนะแล้วจังหวะตีของอมรเทพเนี่ยเป็นการตีที่ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยครับตียังไงแรงยังไงก็แรงอย่างนั้นฟิลิปปินส์เนี่ยถึงกับถอดใจเลยว่าเฮ้ยพอหนุ่มคนนี้ทำไมตีลงยากจังทำไมบล็อกยากจังถึงแม้ว่าจะตีโดนบล็อกเท่าไหร่เนี่ยความมั่นใจไม่เสียเลยครับอาศัยจังหวะทุบอาศัยจังหวะหยอดแก้ทางอยู่ตลอดซึ่งก็บวกกับอนุรักษ์เนี่ย ก็มาเช่นเดียวกันรวมไปถึงหลายต่อหลายคนที่ช่วยกันทำแต้มช่วยกันรันแต้มที่สำคัญเนี่ยความเหนียวเนี่ยแหละครับมันเป็นประโยชน์มากสำหรับเซตที่3ทำให้เรามีแรงฮึดมากขึ้น ก็เลยฉีกแต้มเนี่ยทิ้งไป 23-13 คะแนนโอ้โห10 แต้มที่เรานำห่างจนสุดท้ายครับก็สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์และก็ไล่มาเป็น 1-2 เซตด้วยสกอร์ 25-14 ในเซตที่ 3 ของการแข่งขันแล้วก็มาต่อในเซตที่ 4 ครับเซตนี้กลายเป็นว่าหนุ่มไทยของเรายังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะครับแน่นอนแหละการที่เราดักทางจับทางฟิลิปปินส์ได้ในเซต3นั้นมันก็ต่อเนื่องมาจนถึงเซตที่4นะครับฟิลิปปินส์ดูแล้วสภาพความมั่นใจยังดูลดทอนลงเยอะมาก2เซตแรกเนี่ยเหมือนว่าเขาจะชนะแบบสบายๆนะแต่ว่าพอเซต3เซต4พอโดนเราจับทางได้แล้วเนี่ยสีหน้าท่าทางเปลี่ยนนะครับ confidence ลดลงประมาณ 30% ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไทยเราก็เริ่มนำแต้มทิ้งครับทิ้ง 7-5 บ้าง 8-5 บ้าง 10-6 บ้างคือทิ้งมาเรื่อยๆเหมือนกับเซตที่3เลยแล้วหลายจังหวะโค้ชฟิลิปปินส์ก็เปลี่ยนแบบโอ้โหตัวหลักออกไปหมดเหมือนกันนะครับส่วนไทยเราเนี่ยก็มีสลับทูปประดิษฐ์กับณัฐพงษ์ลงกันเป็นระยะและทูปประดิษฐ์ก็เล่นดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลไหลสั้นไหลยาวเจ้าตัวทำได้ดีมากบวกกับอมรเทพอีกแล้วไม่พูดถึงไม่ได้นะครับแต่ละเซตเนี่ยอมรเทพโชว์ความดุดันโชว์ความเก๋าประสบการณ์มากๆมือซ้ายของเขาเนี่ยมันปิดยากนะครับเพราะว่ามือซ้ายมันเหมือนตีทะแยงเข้ามาในสนามไม่เหมือนมือขวานะมือขวาเนี่ยก็เหมือนจะตีขนานเส้นออกไปมุมตีนเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่ามุมซ้ายเนี่ยมันเอี้ยวมาลงที่ตรงกลางสนามเลยทำให้อมรเทพโดดเด่นมากกับการตีมือซ้ายแล้วตีลงเยอะด้วยนะครับทำแต้มน่าจะเกิน20แต้มนะหลังจากผ่านไปเพียงแค่4เซตเท่านั้นซึ่งเซตนี้เนี่ยรูปเกมฟิลิปปินส์ก็มาดีในช่วงท้ายของเซตนะครับหลังจากที่ตามเรา 3-4 คะแนนก็กลายเป็นว่ามาไล่ทันไทยเราแต่แซงไม่ได้นะครับไทยเรารักษาระยะห่างได้ดีมาก1แต้ม2แต้ม3แต้มเนี่ยเรายังรักษาช่องว่าง gap นี้ได้ดีจนสุดท้ายครับโอ้โหใจจดใจจ่อในเซตที่4นั้นไทยเราก็เอาชนะ 25-23 คะแนนเรียกว่าสุดของสุดจริงๆครับกับการเล่นในเกมนี้ทีแรกนึกว่าจะแพ้ไป 3-0 แต่ไปไปมาๆมันก็ได้ลุ้นแบบยาวๆกันเลยทีเดียวส่วนในเซตที่5ครับรูปเกมเนี่ยยังออกมาสูสีกันเหมือนเดิมนะคู่นี้ฟิลิปปินส์เขาก็พัฒนาขึ้นดีมากนะครับผู้เล่นหลายคนมีความเด็ดขาดในการโจมตีแต่ว่าหน้าบล็อกของเรานั้นต้องชื่นชมจริงๆครับหน้าบล็อกรวมถึงการโต้กลับเนี่ยเราทำได้ดีมากนะครับเกม defense เอยช็อตหลายๆช็อตที่เราสามารถทำได้มันก็ทำให้ฟิลิปปินส์เสียขวัญอยู่ไม่น้อยเลยนะครับแต้มของเราออกนำก่อน 6-5 คะแนนเราสามารถพลิกขึ้นนำได้จากที่ตามอยู่จากที่เสมอกันอยู่ไทยของเราก็มางัดฟอร์มเด็ดงัดความเหนียวผมชอบที่สุดเลยก็คือตัวเซตอย่างบุญญาฤทธิ์แหละครับที่เป็นตัวเซตแต่ว่าตบได้แรงและก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากการจ่ายบอลของเขาเนี่ยเป็นการหลอกหน้าบล็อกของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับตามเราไม่ทันอยู่หลายครั้งหลายคราวนะเห็นอยู่ชัดๆว่าเราจะจ่ายอมรเทพแต่บางครั้งเนี่ยก็โลไปข้างหลังบางครั้งก็โลไปข้างหน้าซึ่งช็อตแบบนี้แหละครับที่ทำให้บอลหน้าบล็อกของฟิลิปปินส์นั้นตามได้ยากและส่วนใหญ่ก็ตามแทบไม่ได้เลยซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเซตที่5ครับก็เป็นจังหวะบล็อกของไทยเรานะที่ดักจับเกมรุกฟิลิปปินส์ได้แบบอยู่เกือบทุกลูกจนแต้มพลิกขึ้นนำครับ 12-7 คะแนนมันเป็นแต้มที่ห่างมากนะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมีความกดดันถึงขั้นเสิร์ฟออกส่งแต้มให้เรา 13-14 แล้วสุดท้ายหนุ่มไทยเราครับก็พลิกแซงชนะได้สำเร็จ 3-2 เซตกับเกมนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าจะสามารถทำได้โอ้โหมันเป็นหนังชีวิตจริงๆคือเราตามก่อน 2-0 แต่ว่าสุดท้ายเรามาชนะได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและก็ต้องบอกเลยว่ายังมีลุ้นแชมป์ซีวีลีกต่อเนื่องของไทยเราส่วนคอมเมนต์หลังจบเกมครับต้องบอกว่าเวียดนามยังทึ่งไม่หายเลยครับว่าเฮ้ยไทยเราเนี่ยชนะได้ยังไงนะล่าสุดก็แพ้เวียดนามทำไมวันนี้ไม่แพ้ให้กับฟิลิปปินส์ทั้งที่โดนนำอยู่ 3-2 ก็มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมไทยถึงกลับมาได้แบบนี้ครับเล่นยังไงมีวิธีการยังไงฟิลิปปินส์ไม่ใช่ย่อยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าพวกเขาสามารถเอาชนะหลายต่อหลายชาติมาได้หรือยังมีอีกคอมเมนต์นึงบอกว่าอมรเทพของไทยเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดเป็นตัวชี้ขาดสำหรับเกมนี้เลยรวมถึงยังมีผู้เล่นอีกหลายคนทั้งอนุรักษ์ทูปประดิษฐ์ที่สามารถทำแต้มให้ไทยเป็นกอบเป็นกำและก็พลิกชนะได้ในเกมนี้หลายคอมเมนต์เวียดนามเนี่ยออกมาชื่นชมไทยเรากันแบบเหลือๆเหนือๆด้วยเขาก็ไม่คาดคิดคาดฝันเหมือนกันนะครับสุดท้ายไทยเราก็ชนะแบบจบๆและเกมต่อไปเราก็จะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียถ้าเกิดว่าอยากได้แชมป์เนี่ยก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับตอนนี้ถือว่าไทยเรายังมีดีพอที่คว้าแชมป์ได้กับซีวีลีกเลกที่2ยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย